ตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งร่วมกัน นะครับ ผมเล่าสถานการณ์คร่าวๆให้ฟังนิดนึงนะครับหลังจากเรามา สถานการณ์ของพี่น้องบางกลอยที่ถูกกระทำผมเข้าใจว่าทั้งจากสื่อทั้งที่พวกเรา ก็จะได้รับรู้รับทราบมาโดยตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ เหตุการณ์สำคัญก็คือว่า เมื่อพี่น้อง กลับใจแผ่นดินแล้วมีสถานการณ์เกิดขึ้นเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์เดือนที่แล้ว ตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก พวกเราก็ได้มาส่งเสียงเรียกร้อง ร่วมกันที่จะพาพี่น้องบางกลอยกลับบ้าน ในวันนั้นเราได้ ได้รับรอยยิ้มกลับไปนะครับ กับ เอ็ม โอ ยู ฉบับหนึ่ง ที่ลงนามโดยทั้งมีตัวแทนรัฐบาล ทั้ง รัฐมนตรีวราวุธแล้วก็ตัวแทนเซฟบางกลอยตัวแทนพีมูฟตัวแทนของพี่น้องบางกลอย แต่กลับพบว่าปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขไปนำมาสู่ว่าเราจึงได้กลับมาที่ที่ตรงนี้ซึ่งที่ตรงนี้ก็ ถ้าใครติดตามตลอดก็ จะมีพัฒนาการของสถานการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆจนถึงว่าการแก้ปัญหาเนี่ย จริงๆถ้าจะพูดในรายละเอียดก็จะยาวมาก แต่สาระสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ป้ายเราบอกไว้ เพียงง่ายๆว่าคนบางกลอยเขาอยากกลับบ้าน สถานการณ์ก็คือว่า คนที่เมื่อเรามาอยู่ที่นี่เขาก็ถามว่าเราจะกลับบ้านเมื่อไหร่ หลากหลายการถามมาแต่โดยสรุปก็จะเป็นคำถามว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านแต่เราก็ตอบคำถามเดียวว่า ถ้าให้เรากลับบ้านเราจะกลับบ้านใช่ไหมครับ ก็มีการเจรจาหลายส่วนหลายอย่าง หลายรายละเอียดหลายบรรยากาศเนาะผมก็ พอจะสรุปสั้นๆประมาณนี้แล้วทีนี้สิ่งที่ว่าไปก็คือว่ามันจะมีการ ความคืบหน้าจากการเจรจาล่าสุดนะครับซึ่งเป็นการเจรจาที่ ถ้าพี่น้องพีมุกหรือทุกคนก็จะรู้ว่า จากเดิมเนี่ย แค่จะเจรจาก็ยากแล้วนะครับแต่วันนี้ แม้กระทั่งเป็นวันอาทิตย์ยังมีการเจรจานะครับแล้วก็ ผลการเจรจาเนี่ย เจรจากันเพิ่งเสร็จนะครับตอนนี้แถลงการที่จะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ย กำลังพิมพ์นะครับเพิ่งร่างเสร็จ ทีนี้ก็จะ เป็นที่ไปที่มานี่แหละที่ได้ไปปลุกพี่น้องมา หลังจากหลายคนนอนแล้วหรือว่าต้องมาขออนุญาตแทรกเวทีในระหว่างนี้ของพวกเราก็คือ เรา จะมีความคืบหน้าในการเจรจา มาเล่าให้ฟัง และก็ อาจจะต้อง พูดคุยกันตัดสินใจร่วมกันรับรู้สถานการณ์ร่วมกันเพราะถือว่าเรามาร่วมขับเคลื่อนร่วมกันในฐานะภาคีเซฟบางกลอยแล้วก็พีมูฟแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ รอแถลงการนะครับน่าจะ เมื่อกี้เพิ่งร่างเสร็จอยู่ระหว่างการการปริ้นเนาะ ซึ่ง วันนี้ก็จนถึงวันนี้ เข้าใจว่าหลายคนเหนื่อยครับแต่ก็ ขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแถลงการ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ ยืนก็ได้ไหมเอาเก้าอี้ออกไหม เออหรือชิดๆไปก็ได้ มันจะได้เห็นหน้ากระดาษ
พร้อม แถลงการขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมและภาคีเซฟบางกลอย กรณีการแก้ไขปัญหากับรัฐบาล และท่าทีต่อสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน นับจากขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือพีมูฟ และภาคีเซฟบางกลอย และกลุ่มพี่น้องกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยจังหวัดเพชรบุรี ได้ปักหลักชุมนุมบริเวณประตูสามข้างทำเนียบรัฐบาลเพื่อผลักดันเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหา ชาวกะเหรี่ยงบางกลอยโดยมีข้อเสนอเจ็ดข้อดังนี้ หนึ่ง ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทบทวนท่าทีในการแก้ไขปัญหา โดยไม่วางตัวเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน และยุติการบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริง อันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความเกลียดชังต่อกลุ่มชาติพันธุ์ สอง ขอให้ดำเนินการยุติการละเมิดและเพิกถอน เอ่อโทษนะคะขอให้ดำเนินการยุติการละเมิดและเพิกถอนการดำเนินคดีกับชาวบ้านบางบ้านบางกลอยจำนวนสามสิบราย สาม ให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยุทธการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชรและกระบวนการจับกุมดำเนินคดีกับชาวบ้านบ้านบางกลอย สี่ ในระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงตามข้อสาม ให้มีคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ห้า สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยึดถือและดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงระหว่างตัวแทนรัฐบาลที่กับผู้ชุมผู้แทนชุมชนบางกลอยภาคีเซฟบางกลอยและขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ณ ทำเนียบรัฐบาลอย่างเคร่งครัด หก ให้คณะทำงานแก้ไขปัญหาของชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอยจังหวัดเพชรบุรี ที่ลงนามแต่งตั้งโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถเข้าไปในพื้นที่ทำงานได้อย่างอิสระ เจ็ด ให้แต่งตั้งคณะกรรมการอิสระที่ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการองค์กรอิสระภาคประชาสังคมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาของชุมชนบ้านบางกลอยบุญใจแผ่นดินพร้อมทั้งเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา วันนี้ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้แทนชุมชนบ้านบางกลอยภาคีเซฟบางกลอยและขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม ได้ร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมการประสานงานเร่งรัดติดตามการแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนนโยบาย เก้าด้านโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานที่ประชุมและมีมติการแก้ไขปัญหาชุมชนบางกลอยดังนี้ หนึ่ง การเจรจาให้พนักงานสอบสวนชะลอการส่งสำนวนคดีไปอัยการจนกว่าการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลจะได้ข้อยุติ สอง ให้แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหากรณีชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอยโดยมีองค์ประกอบฝ่ายวิชาการนักกฎหมายส่วนราชการโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ทำหน้าที่ในการสอบสวนข้อเท็จจริงที่มาของปัญหา การดำเนินการอพยพผลักดันชาวกะเหรี่ยงบางกลอยออกจากชุมชนดั้งเดิมได้ดำเนินการไปโดยชอบด้วยกฎหมาย การตรวจสอบร่องรอยการตั้งถิ่นฐาน